เราเชื่อมาตลอดว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของคนเราได้มากที่สุด ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โชค แต่คือทัศนคติ และวันหนึ่ง เราได้อ่านหนังสือเล่มเล็กๆ เล่มหนึ่ง ชื่อว่า Attitude is Everything มันไม่มีเทคนิคพิเศษ ไม่มีสูตรลัด ไม่มีคำคมที่ดูเวอร์ แต่มันเหมือนมีใครบางคนมานั่งข้างๆ แล้วค่อยๆบอกเราว่า เธอเปลี่ยนได้นะ แค่เริ่มจากสิ่งที่คิดอยู่ข้างใน เมื่อฉันเริ่มเปลี่ยนคำถามที่ถามตัวเอง คริสซี่เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกหมดแรง ไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะรู้สึกไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราสู้ๆเหมือนหนังสือเล่มทั่วๆไป แต่มันชวนให้เราถามคำถามใหม่ จากทำไมฉันถึงไม่เหมือนคนอื่น เปลี่ยนเป็น แล้วฉันมีอะไรที่พิเศษอยู่แล้ว มันดูเล็กมากนะคะ แต่เมื่อเราตั้งคำถามใหม่ เราจะได้คำตอบใหม่ และมันค่อยๆเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเอง คำพูดที่เราใช้กับตัวเองสำคัญมากกว่าที่คิด เราทุกคนมีเสียงในหัว และหลายครั้งเสียงนั้นกลับกลายเป็นศัตรูตัวร้ายที่สุด เธอไม่ดีพอ เธอคงทำไม่ได้หรอก อย่าฝันเยอะเลย แต่หนังสือเล่มนี้บอกคริสซี่ว่า ลองฟังเสียงใหม่ที่สนับสนุนเราสิ ไม่ต้องพูดเว่อร์ๆ แค่พูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังพัฒนาอยู่ วันนี้ฉันดีกว่าเมื่อวาน ฉันไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ฉันก็ไม่หยุดที่จะเดิน คำพวกนี้อาจไม่ดัง แต่เมื่อพูดซ้ำๆทุกวัน มันจะกลายเป็นพลังที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงใจเรา ความกลัวเท่ากับเพื่อนร่วมทางที่ไม่ใช่ศัตรู เราเคยกลัวมากเวลาเริ่มอะไรใหม่ๆ กลัวผิดพลาด กลัวคนมอง กลัวไม่สมบูรณ์ เขาบอกว่าสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่เป็นคนที่ลงมือทำทั้งที่ยังกลัว วินาทีนั้นเราเข้าใจเลยว่า ความกลัวไม่ใช่สัญญาณว่าเราควรหยุด แต่มันคือสัญญาณว่าเรากำลังจะเติบโต เปลี่ยนความคิดเท่ากับเปลี่ยนชีวิต สิ่งที่เราได้รับมากที่สุดจากหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ทฤษฎี แต่คือการฝึกมองทุกสถานการณ์ด้วยมุมที่ดีขึ้น ไม่ใช่มองในโลกสวย แต่คือการถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ฉันจะโตขึ้นในแบบที่ยังรักตัวเองได้ยังไง ในวันที่เหนื่อย เราไม่ได้ต้องการให้ใครมาบอกให้เข้มแข็ง แต่ต้องการใครสักคนที่บอกว่า เธอไม่ต้อง perfect แค่ค่อยๆเติบโตก็พอ และหนังสือเล่มนี้ก็เป็นเสียงแบบนั้น เราไม่รู้ว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่กำลังเจอกับอะไร อาจจะกำลังสับสน เหนื่อย เศร้า หรือเบื่อกับความฝันของตัวเองไปแล้ว แต่เราอยากบอกคุณให้รู้ว่า คุณยังเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ คุณไม่ต้องรอพร้อมถึงจะเริ่ม คุณไม่ต้องเป็นใครนอกจากตัวคุณเอง ถ้าทุกอย่างในชีวิตกำลังดูสับสน เริ่มต้นง่ายๆด้วยการเลือกทัศนคติใหม่ เหมือนแสงเล็กๆ ที่ค่อยๆทำให้ใจเราสว่างขึ้นทีละนิด ถ้าคลิปนี้เป็นพลังให้คุณได้บ้าง คริสซี่ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาใจตัวเองไว้นะคะ เพราะเธอสำคัญมากจริงๆ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ